ดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาเอาหน่อไม้
ดูหนอนอ ดูดูหนอมัน
อันนี้เจ้าของสวนนะครับ อ่าเจ้าของสวนบอกว่าไม่ได้ปลูกครับ แค่โยนโยนไปมันก็ขึ้นแล้วหน่อไอ้พวกนี้น่ะ
โอ้โห yes sir
นี่ดู หน่อไม้อะไรมาใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าขนาดนี้
เออโยนไปเฉยๆนี่นี่
เออนู่น หน่อไม้มีถึงสับปะรดด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลย
ถ่ายถ่ายตัวนี้หน่อยมัน
อ๋อนี้
พญานาคพญานาค
อ่า
พญานาคขึ้นฝั่ง
แมวน้ำนะครับอันนี้แมวน้ำ <laughs> เป็นสัตว์เลี้ยงที่เฝ้าสวนดูแลหน่อไม้เรา อ่าอันนี้เป็นหน่อไม้นะครับ แต่ว่าหน่อเราไม่เอานะครับ เราจะเอาลำนี้ไปแกง <laughs> นี่นี่ลำแบบนี้นะครับมันถือโอ้ย โอ้โห
มาไม่ มึงจะมาซับคนได้พูดได้ยังไม่
บ้าที่สุดเลย เออ <coughs> เราไม่เอาหน่อมันนะครับนะ อันนี้อันนี้เราตัดทิ้งนะครับ ไม่เอาเอาเอาไปทิ้งนะครับ นี่อันที่มันอร่อยเจ้าของสวนบอกว่าสูตรเลยนะครับ นี่ ต้องเป็นลำแบบนี้เท่านั้น นี่เลยนี่
หลังหลัง
เอาไปก็เอาไปแกงเลยนะครับ
ทุกอย่างทุกอย่างเอาหมดเอาหมดเอาหมดเอาให้หมด
ใบมันก็อร่อยนะครับ นี่ ใบก็อร่อย อร่อยมาก รากมันก็กินได้นะครับหน่อไม้นี่นี่นี่กิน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 เข้าไปเลยนะครับ
โอ้ พ่อแต่มั้ง เขาสั่นว่าเสียวเสียวลูกพิกอัพมาบ่สั่น
เอาไปเลยนะครับเอาไปเลย
เอา เอาให้หมด
เจ้าของสวนว่าตัดทิ้งนี่หน่อมันนี่ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งไม่ต้องกินเลย
อืมแล้วก็เอาลำมันไป นี่นี่เอานอตำๆนี่ นอตำๆนะ อันนี้เป็นไผ่ ไผ่อะไรให้ไผ่
ถ่ายกินซุนถ่ายกินซุน
ไผ่กิมซุง เออไผ่กิมซุงนะครับ เป็นชนิดที่กินลำ อืมหนอมันไม่กินนะครับ นี่พอปล่อยให้ยาวเลยถ้าไม่กิน
เอาหมดเลยหมดเลยหมดเลย
ปล่อยให้ยาวเป็นลำแล้วค่อยกิน
วะ เอาให้หมดเอาให้หมด
นี่โอ้โห อะไรนี่
พระเจ้าจอร์จ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ ดูหนอ
ไม่ไม่กล้าโฆษณาถ้าไม่มี
นะครับ
มึงไม่เอานอนอนอสองนอไป
ไม่มีน้ำนะครับ ถ้าไปหนอสองหนอนี่เขาว่าเอาไปทิ้งเลยครับ ไม่ต้องเอา
หัก
นี่โอ้โห
โค่นหมดเลยตัวนี้
ดูสิ อันนี้ไม่มีกอนี่หนอนี้โอ้โห อะไรมามาเกิดอยู่ในสับปะรดนะครับ ขนาดสับปะรดก็ยังเกิดเป็นหน่อไม้นี่
อืม
โอ้โห บ้าที่สุดเลยนะครับ
โอ้พี่พูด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 ขนาดนี้สุดยอดเลย
เนี่ย โอ้โห นี่ อันนี้สับปะรดยังเป็นหน่อไม้เลย อันนี้หน่อไม้เป็นสับปะรดนี่ โอ้โห
เขา
ปลูกยังไงนะครับ แค่โยนโยนไปก็เกิดแล้ว
ไม่ได้ส่วนส่วนไม่ได้ส่วน
เอาวันนี้
ก็
พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ
นี่ได้ส่วน